ร้องตั้งนานแล้วยังหาเส้นไม่เจอ หาเส้นเจอ เดี๋ยวค่อยร้องอย่าเพิ่งร้อง
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ดูด้านหน้าก่อน ด้านหน้าพอมีเส้นแล้วค่ะ เส้นใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ยด้านหน้า
ใหญ่ที่ไหน โลกนี้มันมีเส้นใหญ่กว่านี้อีกเยอะเส้นที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือเส้นก๋วยเตี๋ยวหลอดศุกร์นี้ครัวกะโหลกกะลาขอแนะนำให้ทานก๋วยเตี๋ยวหลอดสวรรค์สั่งสูตรเด็ดจากครัวกะโหลกกะลาใช้เส้นจากตระกูลจึงเส้นก๋วยเตี๋ยวที่ดีที่สุดในโลกเส้นใหญ่ที่สุดในโลกจำไว้ก๋วยเตี๋ยวหลอดสวรรค์สั่งจากครัวกะโหลกกะลา สวรรค์ยังสั่งทำไมไม่สั่งอร่อยแท้แน่นอนศุกร์นี้มื้อเที่ยงเจอกันนะครับผม สั่งนะ
ค่ะ ท่านี้ดูท่านี้